ครับนักเรียนครับ ต่อมาเป็นบทเรื่องสมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะครับ รูปทั่วไปของมันก็คือ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะครับ เมื่อ a ไม่เท่ากับ0 a จะเป็นตัวเลขข้างหน้าสุดนะครับ อยู่ข้างหน้า x กำลังสอง b คือตัวเลขที่อยู่ข้างหน้า x นะครับ และ c คือตัวเปล่าๆสุดท้าย ข้อแรกนะครับ ข้อ 1 เลย a ก็คือ 1 นะครับ b ก็คือ 2 นะครับ และ c ก็คือ 5 นะครับ ต่อไปข้อที่ 2 a ก็คือ 1 นะครับ b ก็คือ 1 นะครับ และ c ก็คือ 4 นะครับ ต่อไปข้อที่ 3 นะครับ นักเรียนสังเกตดูว่าข้อ 3 ยังไม่ได้จัดรูปให้ขวามือเป็น 0 เลยนะครับ ครูย้ายก้อนนี้มา ถ้าย้ายมานะครับ ก็จะกลายเป็น x กำลังสองลบ 2x บวก 8 เท่ากับ 0 นะครับ แบบนี้ a ก็จะกลายเป็น 1 นะครับ b ก็จะกลายเป็นลบ 2 นะครับ และ c ก็คือ 8 ต่อไปข้อที่ 4 นะครับ ข้อที่ 4 เหมือนกันครูจะย้าย 5 มาฝั่งนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น 2x กำลังสองลบ 3x 5 ถ้าไม่เขียนคือบวกนะครับ ย้ายมาก็จะกลายเป็นลบ 5 เท่ากับ 0 ก็จะไล่ไปนะครับ อันนี้คือ a คือ 2 นะครับ b คือลบ 3 นะครับ และ c ก็คือลบ 5 นะครับ ต่อไปมาดูทฤษฎีบทกันนะครับ ถ้าเรามี a คูณ b เท่ากับ 0 เราจะได้ว่า a เป็น 0 หรือ b เป็น 0 นะครับ เช่น ถ้านักเรียนมี5คูณ7นะครับ5คูณ7เนี่ยไม่มีโอกาสได้ 0 นะครับ เพราะฉะนั้นการที่ 2 ตัวคูณกันได้ และออกเป็น 0 ต้องมีสักตัวหนึ่งเป็น 0 นะครับ เช่น กล่องสี่เหลี่ยมคูณสามเหลี่ยม ก็คือกล่องสี่เหลี่ยมเป็น 0 หรือสามเหลี่ยมเป็น 0 นะครับ ตัวอย่างที่ 1 เราก็จับก้อนหน้านะครับ จับ x ลบ 1 เท่ากับ 0 หรือจับ x ลบ 3 เท่ากับ 0 นะครับ แก้สมการย้ายลบ 1 มาฝั่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้น x ก็จะกลายเป็น 1 ฝั่งนี้ย้าย 3 มานะครับ จะกลายเป็น x เท่ากับ 3 ต่อไปข้อที่ 2 นะครับ มี 2 ก้อนคูณกันเท่ากับ 0 ก็จับ x ลบ 3 เท่ากับ 0 หรือ x บวก 4 เท่ากับ 0 นะครับ กูจะย้ายมาฝั่งนี้ แล้วก็ย้ายฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น x เท่ากับ 3 ฝั่งนี้จะกลายเป็น x เท่ากับลบ 4 นะครับ ต่อไปตัวอย่างที่ 3 นะครับ ตัวอย่างที่ 3 ก็มี 2 ก้อนคูณกันแล้วนะครับ ครูก็จับ 2x ลบ3เท่ากับ 0 หรือจับ x ลบ5เท่ากับ 0 นะครับ แบบนี้ก็จะย้ายลบ3มาก่อน ก็จะกลายเป็น 2x เท่ากับ 3 นะครับ 2คูณอยู่ เพราะฉะนั้น x ก็เลยตอบ 3 ส่วน 2 นะครับ ฝั่งนี้ย้ายลบ5มา x ก็เลยตอบ 5 นะครับ ต่อมาข้อที่ 4 x กำลังสองลบ 2x ลบ8เท่ากับ 0 นะครับนักเรียนสังเกตดูว่าก้อนนี้ยังไม่ใช่ 2 ตัวคูณกันนะครับ เราก็จะแยกตัวประกอบเป็น 2 วงเล็บนะครับ อะไรคูณกันได้ x กำลังสองก็คือ x กับ x นะครับ ต่อไปอะไรคูณกันได้ 8 ก็คือ 4 กับ 2 นะครับ เครื่องหมายข้างหน้า 8 สำคัญที่สุดนะครับ ข้างหน้า 8 เป็นเครื่องหมายลบ การที่เป็นเครื่องหมายลบได้เป็นได้ 2 แบบนะครับ คือบวกคูณลบ หรือลบคูณบวกนะครับ แต่ว่าตัวตรงกลางมันติดลบ2นะครับ เพราะนั้นครูจะเลือกลบไว้ที่ 4 และบวกไว้ที่ 2 นะครับ วิธีการเช็ค เราจะเช็คใกล้คูณใกล้นะครับ ใกล้คูณใกล้ได้ลบ 4x และไกลคูณไกล ไกลคูณไกลก็จะกลายเป็นบวก 2x นะครับนักเรียนสังเกตดูว่าลบ4กับบวก2ออกมา ถ้ารวมกันก็จะกลายเป็นลบ 2x นะครับ ซึ่งจะเหมือนตรงกลางพอดี เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า x ลบ4เท่ากับ 0 หรือ x บวก2เท่ากับ 0 นะครับ ย้ายข้างไป x ก็เลยตอบ 4 และ x ก็เลยตอบลบ2นะครับ ต่อไปตัวอย่างที่ 5 นะครับ ก็จะย้าย 30 มานะครับ ก็จะกลายเป็น x กำลังสองลบด้วย x ลบ30เท่ากับ 0 นะครับครูแยกตัวประกอบ 2 อัน อะไรคูณกัน 2 ครั้งได้ x กำลังสองก็คือ x กับ x นะครับ อะไรคูณกัน 2 ครั้งได้ 30 ก็มี 2 กับ 15 มี 3 กับ 10 นะครับ แล้วก็มี 5 กับ 6 ซึ่ง 5 กับ 6 มีโอกาสทำให้ได้ตรงกลางเป็น 1 นะครับ ก็เลยเลือกใช้ 5 กับ 6 เครื่องหมายข้างหน้า 30 สำคัญสุดนะครับ เป็นเครื่องหมายลบ ลบเป็นได้ 2 แบบคือ บวกลบ หรือลบบวกนะครับ ปรากฏว่าตรงนี้เป็นลบ1ชนะนะครับ ก็เลยเลือกลบไว้ที่ 6 และบวกไว้ที่ 5 นะครับเพราะฉะนั้นจะได้ว่า x บวก5เท่ากับ 0 หรือ x ลบ6เท่ากับ 0 นะครับ เพราะฉะนั้น x ก็เลยตอบลบ5หรือ x เท่ากับ 6 นะครับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ยังไงครูฝากกด Subscribe กดติดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ